วันนี้มาอวดแก้วค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน แพ็กเกจสวยมากค่ะทุกคน ดูกล่องดีแค่กล่องก็น่ารักแล้ว แล้วเขามาแบบแพ็คมาอย่างดีแบบนี้เลย ทาดา เดี๋ยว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  โชว์ก่อนโชว์ก่อน นี่ทุกคนสีสวยมาก จะบอกว่าตรงปกมากค่ะทุกคนดูสีน่ารัก คือเขามีสีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยตอบเลือกไม่ถูกใช่ป่ะ ก็เลยเอาแบบไล่สีมาอย่างนี้เลยจะได้หลาย ๆ สี และความพิเศษของเขานะ นี่มีหูหิ้วเป็นที่จับซิลิโคนเวลาเราจับเราจะไม่เจ็บมือค่ะ แล้วเขาก็จะมีหลอดดูดในตัวแบบนี้นะคะเดี๋ยวดูข้างในกัน ก็จะให้หลอดมาสองอันค่ะ นี่ วิธีการใส่หลอดก็ง่ายมากนะ แค่เสียบลงไปแบบนี้ ความจุ ยี่สิบสี่ ออนซ์หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ตัวนี้เป็นแก้วเก็บอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็นค่ะ เย็นได้ตลอดทั้งวันเลย ตัวแก้วจะเป็น stainless steel เป็น double layer นะคะ สองชั้นก็เลยเก็บอุณหภูมิได้ยาวนานค่ะ บี พี เอ ฟรีด้วยปลอดภัยไร้กังวลค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำดูกันนะคะว่าเขาจะหกหรือเปล่า ใส่น้ำมาแล้วนะคะ ปิดฝาลองเขย่ากันดูค่ะ อ่ะทาดา น้ำไม่หยดเลยเห็นไหมคะทุกคน น้ำไม่หกเลอะเทอะออกมาเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทดสอบว่าเขาเก็บอุณหภูมิได้นานแค่ไหนนะคะ ถ้าสนใจเดี๋ยวต้องปักพิกัดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ น่ารักมาก